สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เวทีประชุมคณะกรรมการอุทยานมรดกอาเซียนครั้งที่ 12 สะท้อนภาพความพยายามในการยกระดับความร่วมมือด้านการอนุรักษ์ในระดับภูมิภาค ปีนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชของไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ โดยมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานในอุทยานมรดกอาเซียน การรายงานความก้าวหน้าโครงการที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการหารือและกำหนดทิศทางการบริหารจัดการพื้นที่คุ้มครองในภูมิภาคอาเซียน ที่สำคัญเป็นโอกาสที่ประเทศไทยได้แจ้งต่อที่ประชุมถึงความประสงค์ที่จะนำเสนออุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งใหม่ ซึ่งอยู่ระหว่างการจัดเตรียมเอกสารและข้อมูลต่างๆตามระเบียบและข้อกำหนดของคณะกรรมการมรดกอาเซียนซึ่งจะต้องผ่านทั้งขั้นตอนการคัดเลือกพื้นที่จัดทำเอกสารผ่านสำนักนโยบายและแผนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญจาก ACB การพิจารณาโดยคณะกรรมการมรดกอาเซียน การเห็นชอบจากคณะทำงานอาเซียนด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ การรับรองจากคณะเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายคือการรับรองและประกาศขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการโดยการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งกระบวนการนี้จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีขึ้นอยู่กับความพร้อมของพื้นที่และข้อมูล อุทยานมรดกอาเซียนจัดเป็นเขตพื้นที่คุ้มครองที่มีความสำคัญสูงด้านการอนุรักษ์และคงไว้ซึ่งตัวแทนระบบนิเวศของภูมิภาคอาเซียนอย่างสมบูรณ์ เพื่อสร้างความตระหนักความภาคภูมิใจในการอนุรักษ์พื้นที่ที่อุดมไปด้วยมรดกทางธรรมชาติของอาเซียน ตลอดจนสร้างเครือข่ายตัวแทนเขตพื้นที่คุ้มครองสร้างเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนในการคุ้มครองแหล่งมรดกธรรมชาติของตน โดยปัจจุบันมีพื้นที่คุ้มครองที่ได้รับการรับรองเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแล้วจำนวน 63 แห่งสำหรับประเทศไทยมีพื้นที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแล้ว 10 แห่ง 9 ใน 10 อยู่ในภายใต้การดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันกลุ่มป่าแก่งกระจานอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง อุทยานแห่งชาติเขาศก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติภูกระดึงและศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีจังหวัดสมุทรปราการ การขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนจะช่วยเพิ่มศักยภาพของพื้นที่ในหลายมิติ ด้านเศรษฐกิจจะส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ ด้านการมีส่วนร่วมกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นคุณค่าและเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ด้านสิ่งแวดล้อมส่งเสริมการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการอนุรักษ์ทรัพยากรเสริมสร้างพันธมิตรโดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งในระดับประเทศและระดับอาเซียน การพัฒนาศักยภาพโดยสนับสนุนการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและโอกาสในการได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการอุทยานมรดกอาเซียน ประโยชน์เหล่านี้จะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพพื้นที่ให้เข้มแข็งในทุกๆด้านเพื่อประโยชน์ของประเทศและภูมิภาคอาเซียนอย่างยั่งยืน